และวันหยุดสุดสัปดาห์ก็วนกลับมาหาผมอีกครั้งครับ กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ที่ผมจะหาเรื่องเพื่อที่จะออกไปผจญภัย ถึงแม้ว่าเวลาวันหยุดของผมมันจะมีไม่มาก บวกกับข้อจำกัด ที่ต้องปักหมุดไม่ให้ไกลจากกรุงเทพมากครับ การเดินทางของผมครั้งนี้ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มีแค่เสื้อผ้า และของใช้ส่วนตัว ที่จัดลงในช่องเก็บของ แค่นี้ก็พอละครับ แล้ววันนี้ เป้าหมายของผมก็คือหาดลับๆที่พัทยาครับ
น้ำมันเหลือประมาณขีดเกือบ2ขีดนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงพัทยาแล้ว เดี๋ยวก็ไปลุยกันต่อครับ
พอมาถึงพัทยาก็ขับรถไปตามป้ายซอยนาเกลือเลขคู่ครับ ซอยเลขคู่เนี่ยจะเป็นซอยที่ติดกับชายหาดนั่นเองครับ
ตอนนี้ผมก็ถึงหาดลับๆนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นหาดลับก็คือค่อนข้างที่จะคนน้อยนะครับ คนยังน้อยอยู่นะครับ ก็มาถึงแล้วก็ใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าจากกรุงเทพนะครับ วิวสวยครับที่นี่วิวสวยแล้วก็ค่อนข้างเงียบไม่ค่อยวุ่นวายนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่พัทยาเนี่ยจะมีชายหาดที่ค่อนข้างเงียบ ขับรถจากกรุงเทพมาแค่เพียง2ชั่วโมง เพื่อมานั่งกินผัดไทย ดูวิวทะเลกับพระอาทิตย์ตกสวยๆ บรรยากาศผิดไปจากความคุ้นเคยของผม ที่คิดว่าพัทยาจะเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่พัทยายังมีมุมที่ผมไม่รู้อีกเยอะเลยครับ อย่างเช่น ชายหาดลับนาเกลือ ตอนนี้เรือก็ เข้ามาแล้วนะฮะ เรือปลาหมึกนะครับ คือจะขึ้นมาจากฝั่งสดๆเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่า จะได้มาเยอะไหมนะฮะปลาหมึก นี่ครับ เห็นนี่ก็ลากเรือกันเข้าฝั่งนะครับ
น้ำมันแห้งเครื่องติด
พี่ครับ ทำไมมันต้องเป็นไฟสีเขียวพี่
เอาไว้ล่อปลาหมึก
ปลาหมึกมันชอบสีนี้อ่ะพี่
ใช่ใช่
แล้วน้ำที่หล่อนี่คือน้ำอะไรพี่
น้ำทะเล
น้ำทะเลเราเอาขึ้นมาใส่ออกใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วที่มาใส่ออกมาปั่นน้ำก่อน น้ำตรงนี้ก็ไม่ได้นะชายฝั่งไม่ได้ต้องนู่นกลางทะเลเลย มันตาย
อ๋อมันชอบ เย็นใช่ไหมพี่
ใช่มันต้องอุณหภูมิของเขาอยู่ ร้อนๆไม่ได้ เย็นมากแม่ก็ไม่ได้อีก ช่วงนั้นน้ำเขียวๆเข้าอ่ะแพลงก์ตอนนะ
น้ำเขียว
ตายยกกระชังเลย
อ๋อ
200 ตัว ที่เข้าบางแสนเข้าชลบุรี
แล้วมันเป็นไงพี่ สัตว์น้ำทะเล ไม่ได้เลย
ใช่ปลาหมึกเนี่ยพี่เอามาแล้วมาขังกระชังไว้ไงคราวเนี้ย มันมาปุ๊บถ้าพวกที่มันอยู่ในท้องทะเลมันก็ไปใช่ไหมแต่ที่เราขังไว้ตายหมดเลยไม่เหลือสักตัว
คือเราไปหามาแล้วเราเอาไว้กระชังข้าง
ใช่เราไม่ได้กระชัง
กระชังตรงทะเลก่อนใช่ไหมเหมือนว่าเลี้ยงไว้ก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เราเลี้ยงไว้ก่อน
ส่วนที่จะเอามาขายก็ค่อย
เข้ามาเลยอย่างนี้เลย
เอามาพักไว้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วพี่
ขายมา2 ปีแล้วค่ะ
รับคนงานเพิ่มไหม
<laughs>
<laughs>
ไปไหนแล้ววะลั่นทะเลแล้วเมื่อกี้
เอาล่ะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสลองเมนูหมึกช็อต ที่เคยเห็นแต่ในรายการอาหาร วันนี้ผมได้มาลองเองแล้วครับ ส่วนตัวผมว่ารสชาติดีนะครับ แต่ลึกๆในใจผมเนี่ย ผมสงสารพวกเขาเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมรับรู้ถึงรสชาติแล้วล่ะครับว่ามันเป็นยังไง ถือว่าวันนี้ผมมาถึงทะเลจริงๆแล้วครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านเพื่อนผมนะครับในพัทยานี่แหละครับก็เดี๋ยวมาใส่นอนคืนนึงนะครับแล้วก็น้ำมัน ยังเหลือนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาสถานที่เที่ยวกันนะครับต่อพรุ่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีไกด์ด้วยก็คือเพื่อนผมนี่แหละเป็นไกด์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
คืนนี้คงต้องพักที่บ้านเพื่อนของผมก่อน และเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมจะอาสาพาไปที่ลับๆอีกที่ก่อนกลับบ้านครับ เมื่อก่อนเอ็มอยู่กรุงเทพครับ แต่ปัจจุบันเอ็มย้ายมาอยู่ที่พัทยา เอ็มเลยค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องเส้นทางในพื้นที่ และรู้ว่าในพัทยาเนี่ยมีสถานที่อะไรที่น่าสนใจบ้าง เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด เดินทางไปยังซอยนาเกลือเลขคู่เหมือนเดิมครับ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านของเอ็ม และสถานที่ที่เราไปเรียกว่าสะพานปลานาเกลือครับ
Yamaha เขาออกตัวใหม่มาวะ
ใช่เพื่อนเขาออกตัว Fazzio125 มา
ประหยัดน้ำมันปะ
ตัวนี้เหรอจะถามกูว่าประหยัดน้ำมันไหมกูว่าประหยัดน้ำมันนะเว้ยเพราะว่ากูขับมาจาก กรุงเทพอะมาพัทยากูเติมน้ำมันไป150
อืม
บาท
อืม
แล้วน้ำมันเหลือ2 ขีดอะค่อนข้างประหยัด แล้วก็ด้วยความที่ว่าที่มันประหยัดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์แบบบูคอ
อืมเหมือนรถยนต์นะนะ
ใช่เพื่อนแล้วตอนที่มึงขับมาเนี่ยทดลองขับมาเนี่ย มึงรู้สึกไหมว่ามันมีอัตราเร่งดี
มี
มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไว้เพื่อน
อืม
มันก็เลยมีอัตราเร่งที่ดีตอนออกตัวตอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วที่สำคัญนะเว้ยประกันเครื่องยนต์5 ปี
อืม
สุดยอดป่ะ
ดีมากใช่
หรือ 50,000 กิโลเมตร
อืม
คือจัดเต็มอ่ะ
อืม
ขับไปเลย5 ปีอ่ะไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
แต่กูโชคดีเนี่ยที่มีเพื่อนอยู่พัทยา
อืม
ได้เข้าออกเข้าซอยเข้านู่นเข้านี่ได้ทะลุปรุโปร่งมันทำให้กูเห็นอีกมุมหนึ่งของพัทยาว่ะ
อืม อีกมุมหนึ่งเนาะ อืมใช่
ที่กูไม่รู้ เพราะว่าที่ในความคิดกูหรือว่าที่ กูเคยชินกับพัทยามันก็
อืม
มีอะไรอะทะเล
มาทะเล
ชายหาด
แค่นั้น
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
walking street
อืม
คือกูมีแค่นั้นเลย
อืมเดินเล่น
ที่ในความคิดกูที่กูแบบว่าชินกับมัน
อืม
แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยกูแบบ มุมมองอะมุมมองไม่มุมมองใหม่แล้วมันสวยด้วย
อืม อืม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดามาก
อืม
มันเป็นมุมหนึ่งที่ก็ เงียบนะ
อืม
ที่รอบๆเราอ่ะมันเป็นตึกเป็นอะไรหมดในพัทยานะ
อืม อืม
แต่มันก็ยังมีมุมที่แบบค่อนข้างเงียบ
อืม
ก่อนกลับบ้านวันนี้ ผมเองก็ได้มีโอกาสแวะมาที่สะพานปลาครับ เป็นสะพานปลาที่อยู่ในซอยนาเกลือ ซึ่งไม่ไกลจากหาดลับของเมื่อวาน และวิว 360 องศาที่อยู่ตรงหน้าของผมตอนนี้ ก็เป็นพลังบวกให้ผมกลับไปได้ดีเลยล่ะครับ ส่วนตัวผม ผมว่าพัทยาคงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ยังคงน่ามาครับ